กดเลือก CryBABY Lightning ชึบชึบชึบแล้วก็ ซื้อสินค้า กดพร้อมเพย์โอเค ก็สแกนเอา อ่านี่ก็เป็นกล่องนะคะ อย่างแรกก็จะมาเลือกก่อนว่าได้อะไรไหน ถ้าส่วนตัวอยากได้ ตัวนี้สีเหลืองฟ้า ชอบหมดเลยสามตัวนี้ยกเว้นอีดังตัวนี้ในกล่อง ไม่ชอบสีดำ โอเคลองแกะดูนะคะ ชึบ อ่านี่ก็เป็น อันนี้ถ้าเป็นสายชาร์จจะไม่มีไม่มีเอ่อ ไม่มีกระดาษบอกนะคะ ไม่มีตัว การ์ดบอก ถ้าเป็นสายชาร์จจะไม่มีการ์ดบอกเหมือนตัว figure นะคะลองฉีกดู อุ้ย ฉีกผิด ฉีกไม่ออก อุ้ย เหมาะกับน้องมาก น้องชมพู น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ยน่ารัก